แก่ยืนจะเหมือนมะโข
ไก่ไก่ตา
โอ้ยไก่กุลา
ที่ดังแล้วว่าถูกมัน
ป้า ประชันหน่อยแม่ประชันหน่อย
เฮ้เฮ้ กระจูกระเจ๋
แม่แม่ลุกแม่ลุกขึ้นเดี๋ยวเต้นนี่
ที่วันใด
เออ
เจ้าเอ๋ย เดินแผ่นดินไม่ได้
ได้เอาตะโกนมาคืน
เออ
มาทูกับพี่วันไหน
เออ
พี่แทบจะถูกดอกไฟให้มันตายไปเถิดน้อง
น้อง เรือนเคียงกันแอบสำคัญเลยเชียวเห็นน้องหน่อยเดียว
เอาว่าเห็นหน้าหน่อยเดียว ตอนนี้เรียกลุงเป็นน้อง
เป็นน้องแล้ว เป็นน้องแล้ว
จักตัวเป็นน้องอย่างเดียว
อ้าวเราเป็นน้องเนี่ยทำแม่เขาเป็นลมอะต้องเป็นน้องเนี่ยต้องให้มรดกน้องด้วยนะคะ
เอาเซ็นมรดก
ไอ้จำไม่แต่เราก็เพราะว่าแม่เขาให้
ไม่ตลก
เป็นอาจารย์ก็เรียบร้อย
เออเขาเรียบร้อย
เราเป็นอาชา
อันนี้ก็เป็นครู
ไม่ เขาเป็นอาจารย์
ไม่เรียบร้อย
เราอาจารย์
เขาเรียกว่าเขาเป็นอาชาม
พศ
อันนี้อาจารย์อันนี้อาจารย์
8
เขาเรียบร้อย
เขาเรียบร้อยแต่เราครูอนุบาลอาจารย์เขาเป็นอาจารย์
เรา เขาเป็นอาจารย์เราเป็นอาจารย์ อาจารย์จะถูกทำได้
เนี่ย
เราเป็นอาจารย์
อาจารย์
เป็นอาจารย์เราเป็นอาจารย์
อากระทะอาช้อน อาช้อนส้อม อาตะเกียบ
มีหมดเลยด้วย
โอ้ยขำว่ะ
อันนี้ไปไหนมาก็เกลียด
โอ้หลายบาทหลายบาท
บ้านนี่บ้านที่เท่าไหร่นะเลขที่ออกมาเนี่ย
15ป่ะ
เกินแล้ว17 18แล้ว
บานนี่บานทอง
อะไร
18แล้วเนี่ย
บ้านที่17ไปบ้านที่17แล้วเนี่ย17
จ้า
เราพวกเรามา13
อายุ17เนี่ยยังเป็นสาว17เนี่ย
ไป
นับคนกันนับคน
ไป ไปหลายๆบาทแล้วก็เขาก็ให้โผเราก็
รับพร
วันนี้รับพร
โอ้ยวันนี้รวยทั้งวันเลยอ่ะแต่มารวยเงินล้านที่เนี่ย
ได้
ก็ให้รวยรวยรวยแต่รวยเงินล้านก็
ต้องอยู่
นี่เลยต้องอยู่นี่เลย
328ไง ต้องเล่นที่นี่
เขาบอกให้รวยเป็นล้านล้าน
ก็หนูว่ามียุราแล้วหนู
ยังไม่ไหว อยู่ร้าน
ไม่
ทางนี้ได้ร้าน
ไม่จนแล้วไม่จนแล้ว
ไม่รวยตลอด
ไม่รวย
ไปต่อ
จ้า
สวัสดีค่ะ ตกลงเลขอะไรนะแม่
ทุกคน387 783
ไม่เปลี่ยนไปแล้ว